สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนครับ รายการ I Love Math by ครูโจ อี พี ที่ สามสิบห้า นะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ โดยใช้เส้นทแยงมุมนะครับ อ่านโจทย์พร้อมกันนะครับ ถ้าครูนะครับต้องการกระจกวางบนโต๊ะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวของด้านยาวด้านละ หกสิบ เซนติเมตร ครูต้องใช้กระจกพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ข้อนี้นะครับ กระจกนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับ เขาถามหาพื้นที่นะครับ เราก็ใช้สูตรอะไรครับ ความยาวด้านคูณความยาวด้านก็คือด้านคูณด้านนั่นเองนะครับ ข้อนี้นะครับคุณครูขอวาดรูปกระจกขึ้นมาก่อน กระจกจะเป็นรูปจัตุรัสเนาะวาดไม่สวยเลยขออีกรอบหนึ่ง จัตุรัสคือทุกด้านมันยาวเท่ากันใช่ไหมครับ และมุมทุกมุมเป็นมุมฉากด้วยนะครับ เขาบอกว่ายาวด้านละหกสิบ อ่า คุณครูก็ใส่ไปเลยหกสิบ หกสิบ สี่ด้านเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ของมันนะครับ เราจะใช้สูตรด้านคูณด้านนะครับ จัตุรัสเราจะใช้สูตรด้านคูณด้านนะครับ อ่าก็คือหยิบมาสองด้านนั่นแหละอ่ะหกสิบคูณหกสิบนั่นเองนะครับ ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สามพันหกร้อย หน่วยจะเป็นตารางนะครับ ตารางข้อนี้เป็นตารางเซนติเมตรนะครับ หน่วยจะมีคำว่าตารางขึ้นเสมอในเกี่ยวกับการหาพื้นที่นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ คุณครูก็จะขึ้นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาให้นะครับ แต่ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะครับมีชื่อว่า ที เอช เอ ไอ นะครับ มันไม่บอกความยาวของด้านมาเลยนะครับ มันไม่บอกความยาวด้านมาเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราจะใช้สูตร ด้านคูณด้านไม่ได้นะครับ มันบอกมาแค่เส้นทแยงมุมนะครับ เส้นทแยงมุมสีฟ้านะครับ ที่เป็นกากบาทเห็นไหมครับ มันบอกว่าเส้นทแยงมุมยาว เส้นละแปดนิ้วนะครับ เส้นทแยงมุมของจัตุรัสมันจะมีทั้งหมดสองเส้นใช่ไหมครับ สองเส้นนี้ยาวเท่ากันพอดีเลยนะครับ ยาวแปดนิ้ว แต่ว่าไม่บอกความยาวด้านมาเลยว่าแต่ละด้านยาวเท่าไหร่นะครับ อ่า เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมนะครับ ตัดกันเป็นมุมฉากด้วยนะครับผมในรูปนี้นะครับ เส้นทแยงมุมสีฟ้านะครับ เวลามันมากากบาทกันนะครับ มันเกิดเป็นมุมเก้าสิบองศาครับ เรียกว่าตัดกันมุมฉากนั่นเองนะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสปกติที่เราหากัน เราจะต้องรู้ความยาวด้าน เราเลยเอานะครับ การหาพื้นที่ก็คือใช้สูตรด้านคูณด้านนั่นเอง แต่ว่าข้อนี้พิเศษนะครับ เขาไม่ให้ด้านเรามาเลย เราจะใช้ด้านคูณด้านไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้บอกเลขเรามานะครับ เราจึงใช้สูตรนี้แทนนะครับผม ถ้าเขาให้เส้นทแยงมุมมา ไม่ให้ด้านเรามา เราต้องใช้สูตรนี้นะครับ ก็คือ นะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับนะครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะครับผม รูปนี้ไม่ให้ความยาวด้านมาให้แต่ความยาวของเส้นทแยงมุมจึงใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็แทนค่าลงไปเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมเส้นทแยงมุมมีสองเส้นยาวเส้นละแปดแล้วก็เปลี่ยนเป็นแปดคูณแปดนะครับก็จะกลายเป็นเส้นส่วนสองคูณแปดคูณแปดนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนตัดทอนนะครับเอาสองตัดแปดได้สี่ครับ มันจะเหลือตอนสุดท้ายก็คือสี่ตรงนี้คูณอยู่กับแปดนะครับสี่คูณแปดได้เท่ากับสามสิบสองนะครับหน่วยเป็นตารางเสมอนะครับข้อนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นนิ้วก็เป็นตารางนิ้วนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับหาพื้นที่ได้สองสูตรใช่ไหมครับที่เราเคยเรียนกันมาเนาะสูตรแรกที่นักเรียนรู้อยู่แล้วก็คือด้านคูณด้านนะครับผมถ้าเขาให้ความยาวด้านมาใช้สูตรด้านคูณด้านได้เลยนะครับแต่ว่าข้อนี้เขาไม่บอกความยาวด้านมาเลยเขาบอกมาว่าเส้นทแยงมุมมันยาวเท่าไหร่เราจึงใช้สูตรใหม่ที่เราเพิ่งเรียนกันวันนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะครับ มาถึงแบบฝึกหัดกันบ้างนะครับแบบฝึกหัดนะครับวันนี้มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนดูสี่ข้อนะครับผมอ่ะ มาดูข้อแรกกันก่อนนะครับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมีเส้นทแยงมุมยาวเก้าเซนติเมตรนะครับโจทย์บอกว่าให้เราหาพื้นที่นะ อ่ะบอกอะไรเรามาครับโจทย์บอกเส้นทแยงมุมครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะใช้สูตรไหนครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับจะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับคูณ ผลคูณเส้นทแยงมุมนะครับผลคูณของเส้นทแยงมุม เขียนสูตรทุกครั้งนะครับจะได้จำได้เนาะอ่ะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับคูณกับเส้นทแยงมุมของเขาที่เขาบอกเรามานะครับมันบอกว่าเก้าเซนนะครับเส้นทแยงมุมมันมีสองเส้นเนาะถ้าเส้นแรกยาวเก้าเซนยังไงเส้นที่สองก็จะยาวเก้าเซนด้วยนะครับเพราะว่ามันยาวเท่ากันเนาะ ก็กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณเก้าคูณเก้านะครับ มันก็จะได้เป็นนะครับเอาสองตัดเก้าไม่ได้นะครับนักเรียนก็เอาเก้าคูณเก้าไปก่อนนะครับ มันก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะครับคูณเก้าคูณเก้าก็คือได้แปดสิบเอ็ดนะครับเก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ด อ่ะแล้วก็ใช้แปดสิบเอ็ดมาหารสองอีกทีหนึ่งก็จะได้คำตอบนะครับอ่ะมาช่วยกันหารนะครับแปดสิบเอ็ดหารสองนะครับ สองอะไรได้แปด สอง สี่ แปดนะครับ อ่ะ หนึ่ง หนึ่งลงมาสองอะไรได้หนึ่งนะครับสองคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับลบกันเหลือหนึ่ง อ่ะใส่จุดแล้วเติมศูนย์ลงไปนะครับสองอะไรได้สิบ สอง ห้า สิบนะครับคำตอบสุดท้ายนะครับมันจะเหลือนะครับเมื่อเราเอาแปดสิบเอ็ดหารสองปุ๊บเหลือ สี่สิบจุดห้า นะครับ หน่วยเป็น ตารางข้อนี้หน่วยเป็นเซนติเมตรก็เป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับ ไอพอทอนี่ย่อมาจากพื้นที่นะครับคุณครูย่อนะครับอ่ะไปดูข้อที่สองกันต่อเลยนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมีเส้นทแยงมุมยาวสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ เช่นเดิมเลยบอกอะไรมาบอกเส้นทแยงมุมมานะครับเราจะต้องใช้สูตรไหนในการหาพื้นที่นะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาบอกเส้นทแยงมุมมาต้องใช้สูตรนี้ นะครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะครับ นักเรียนแทนค่าลงไปได้เลยนะครับก็กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับเส้นทแยงมุมมัน เขาบอกมาว่าเป็นสี่สิบห้าเซนใช่ไหมครับนักเรียนก็คูณสี่สิบห้าแล้วก็คูณสี่สิบห้าไปสองครั้งนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับ มาช่วยกันคูณก่อนแล้วกันนะครับเอาสี่สิบห้าคูณสี่สิบห้าก่อน เพราะว่าสองมันตัดอะไรไม่ได้เนาะคุณครูเลยเอาสองเศษหนึ่งส่วนสองไว้ตอนสุดท้ายเลยแล้วกันเอาสี่สิบห้า สองตัวนี้มาคูณกันก่อน ห้า ห้า ยี่สิบห้าใส่ห้าทดสอง ห้า สี่ ยี่สิบทดสองเป็นยี่สิบสองนะครับ เติมศูนย์นะครับสี่ ห้า ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง สี่ สี่ สิบหกทดสองเป็นสิบแปดนะครับ อ่ะแล้วเอาผลคูณมาบวกกันได้ห้าได้สองได้ศูนย์ทดหนึ่งได้สองนะครับมันก็จะได้เป็นนะครับเหลือเศษหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับ สองพัน กับยี่สิบห้านะครับ อ่ะ เสร็จแล้วยังไม่จบนะครับยังเหลือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ สองพันยี่สิบห้า นักเรียนจึงต้องนำ สองพัน กับอีกยี่สิบห้าเนี้ยนะครับ มาหารสองนะครับ การคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองก็คือการหารสองนะครับมันอันเดียวกันเนาะอ่ะมาช่วยกันหารนะครับ สองอะไรได้สอง สอง หนึ่ง สองครับสองอะไรได้ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สองอะไรได้สอง สอง หนึ่ง สอง สองอะไรได้ห้าครับใกล้เคียงที่สุดก็คือสอง สองเป็นสี่ครับ ลบกันเหลือหนึ่งใส่จุดแล้วเติมศูนย์ครับสองอะไรได้สิบ สองคูณห้าเป็นสิบคำตอบของเรานะครับก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสิบสอง นะครับจุดห้านะครับหน่วยเป็นตารางนะครับข้อนี้เป็นตารางอะไรนะครับตารางเซนติเมตรนั่นเองเพราะว่าโจทย์บอกว่าเป็นเซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับไปดูข้อต่อไปกันเลยข้อที่สามครับ มาถึงข้อที่สามกันบ้างนะครับ เขาบอกมาว่าให้หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะครับซึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะครับมีเส้นทแยงมุมยาวสิบเอ็ดเมตรนะครับ คุณครูก็ขอจำลองรูปภาพขึ้นมาบ้างละกันเผื่อใครยังนึกภาพไม่ออกอันนี้คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเส้นทแยงมุมก็คือตัวที่มันกากบาทอ่ะ เขาบอกว่ามันยาว สองเส้นนี้มันยาวสิบเอ็ดกับสิบเอ็ดเส้นละสิบเอ็ดอ่ะยาวเท่ากันเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาไม่บอกความยาวด้านมาเลยบอกมาแต่เส้นทแยงมุมเราจึงต้องใช้สูตรนะครับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณนะครับ ผลคูณ ของเส้นทแยงมุม นะครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะครับแทนค่าลงไปนะครับเศษหนึ่งส่วนสองเหมือนเดิมนะครับผลคูณของเส้นทแยงมุมก็คือจับเส้นทแยงมุมสองเส้นมาคูณกันซึ่งมันยาวเส้นละสิบเอ็ดนะครับ ใครท่องสูตรคูณแม่สิบเอ็ดเป็นบ้างนะครับ สองมันตัดสิบเอ็ดไม่ได้เลยใช่ไหมครับเอาสิบเอ็ดคูณกันก่อนนะครับเอาสิบเอ็ดคูณกันก่อนสิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับมันก็จะเหลือนะครับเศษหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เอาสิบเอ็ดคูณกันก่อนได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเอาเศษหนึ่งส่วนสองไปคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมันก็คือการเอาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมาหารสองนั่นเองอ่ะช่วยกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดหารสองนะครับสองอะไรได้สิบสอง สอง หกครับสองอะไรได้หนึ่งไม่มีครับใส่ศูนย์นะครับ เติมจุดนะครับ แล้วใส่ศูนย์ลงไปสองอะไรได้สิบ สองคูณห้าเป็นสิบนะครับอ่าลบกันเหลือศูนย์จบนะครับสุดท้ายแล้วคำตอบของเราก็จะเหลือเท่ากับ หกสิบจุดห้า นะครับหน่วยเป็นตารางนะครับตารางอะไรไปดูในโจทย์ข้อนี้เป็นเมตรก็เป็นตารางเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับข้อที่สามผ่านไปไปดูข้อสุดท้ายกันเลยนะครับมาถึงข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สี่นะครับเขาบอกมาว่าให้หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะครับที่มีเส้นทแยงมุมยาวสิบหกนิ้วนะครับผม วาดรูปขึ้นมาหนึ่งอันนะครับเป็นจัตุรัสเนาะแล้วก็เส้นทแยงมุมนะครับก็คือตัวกากบาทแต่ละเส้นยาวเส้นละสิบหกนะครับ ถ้าบอกมาเป็นเส้นทแยงมุมเราจึงต้องใช้สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับ เส้นหนึ่งส่วนสองนะครับคูณกับ ผลคูณของเส้นทแยงมุมนะครับ ผลคูณของเส้นทแยงมุมนะครับ เส้นทแยงมุมยาวเส้นละสิบหกใช่ไหมครับนักเรียนก็เปลี่ยนเลยกลายเป็นเส้นหนึ่งส่วนสองคูณกับสิบหก สองเส้นนะครับเส้นทแยงมุมของจัตุรัสมีสองเส้นก็เลยคูณสิบหก สองครั้งนะครับ มันยาวเท่ากันด้วยเลยเนาะอ่ะข้อนี้ตัดได้ครับนักเรียนก็ตัดเลยครับสองตัดสิบหกได้แปดนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็จะเหลือนะครับเหลือเลขแปดคูณอยู่กับสิบหกตรงนี้นี่เองนะครับแปดคูณกับสิบหกอ่ะไปตั้งทดกัน สิบหกคูณแปดนะครับแปด หก สี่สิบแปดใส่แปดทดสี่ แปด หนึ่ง แปดทดสี่เป็นสิบสองนะครับ ได้ทั้งหมดไอ้ได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับหน่วยเป็นตารางนะครับตารางอะไร ข้อนี้เป็นนิ้วก็ตอบเป็นตารางนิ้วนะครับ นักเรียนสังเกตไหมครับว่าถ้าเส้นทแยงมุมมันเป็นเลขคู่อ่ะมันจะตัดได้นะครับแล้วนักเรียนไม่ต้องไปหารสองอะไรตอนสุดท้ายเนาะเพราะมันตัดไปแล้วนะครับ มันก็จะค่อนข้างง่ายกว่าเส้นทแยงมุมที่เป็นเลขคี่นั่นเองนะครับ หน่วยจะเป็นตารางเสมอนะครับถ้าหาพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นรูปกี่เหลี่ยมก็ตามสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมเวลาหาพื้นที่หน่วยจะเป็นตารางเสมอนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยเขาไม่บอกด้านมาแต่บอกเส้นทแยงมุมนะครับถ้าบอกเส้นทแยงมุมมาเราจะใช้ด้านคูณด้านไม่ได้ เราจะต้องใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณเส้นทแยงมุมสองเส้นนะครับอ่าอย่างเช่นข้อนี้เป็น สิบหก ใช่ไหมเส้นทแยงมุมก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองคูณสิบหกคูณสิบหกนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ